เดี๋ยวคุยกันต่อกับทางฝั่งของนักวิเคราะห์กันบ้างว่าเขามีมุมมองอย่างไรมีคำแนะนำอย่างไรกันนะครับ คุยกันกับคุณเจตอาทร สองเมืองครับจากบล.หยวนต้านะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมตลาดหุ้นไทยก็ทรงๆนะครับ ตอนนี้เรามองตลาดยังไงบ้างครับ
จริงๆตลาดเนี่ยต้องบอกว่าทรงมานานพอสมควรแล้วนะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจะเห็นว่า Sideway ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย trading ค่อนข้างยากนะครับสังเกตว่า week ที่แล้วกับ week เนี้ยตลาดเนี่ยพยายามที่จะทำดัชนีเนี่ยผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด
ครับ
นะฮะแต่ไม่สามารถปิดได้สักทีนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูดัชนีเซ็ตย้อนหลังไปสิบปีเนี่ยนะครับ เรามาดูกรอบการแกว่งตัวของ Sideway ที่ผ่านมานะครับว่ามันแกว่งระยะเวลากี่เดือนเป็นอย่างน้อยนะฮะ Sideway กรอบใหญ่ที่เราเห็นสิบปีครับที่ผ่านมาเนี่ยเกิดครึ่งห้า ห้าครั้งนะครับรวมครั้งปัจจุบันด้วยนะครับน้อยสุดเนี่ย Sideway ในกรอบหกเดือนนะครับมากสุดในสามครั้งเนี่ยคือสิบเดือน ฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยจะ Sideway ไม่เกินสิบเดือนเพราะสิบเดือนเนี่ยคือ Sideway มากสุดแล้วนะฮะทีนี้กรอบปัจจุบันเนี่ยที่เรา Sideway มาเนี่ยตั้งแต่กลางเดือนตุลาถึงปัจจุบันเนี่ยกินระยะเวลาแปดเดือนนะฮะแปดเดือนเพราะฉะนั้นเรามองว่า อย่างมากสุดที่ตลาดจะ Sideway ไปได้ต่อนะครับอีกสองเดือนอีกสองเดือนนั้นแสดงว่า ถ้าขึ้นเดือนสิงหาคมครับตลาดเนี่ยมีโอกาสหลุดจากกรอบ Sideway นะครับซึ่งกรอบ Sideway เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุด นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยหลุดกรอบ Sideway แล้วจะไปด้านไหนนะ
อืม
ที่เรามองเนี่ยเรามองว่าตอนนี้นะครับยอด Net เอ็น วี ดี อาร์ ต่างชาติเนี่ยนะครับ หุ้นใหญ่สิบห้าตัวในตลาดเซ็ตเนี่ย ยังมีแรงซื้อเข้ามาอยู่นะครับ
ครับ
ขายไปล่าสุดนะครับสิบห้าตัวหุ้นใหญ่เนี่ยเดือนพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับธันวามกรากุมภามีนาเมษาปัจจุบันเนี่ยก็ยังซื้ออย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นต่างชาติ เน็ตซื้อ เอ็น วี ดี อาร์ เข้ามาตลอดนะฮะยังไม่ได้ออกจากหุ้นไทยนะครับ ต่างชาติเน็ตซื้อหุ้นด้วยนะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยสองร้อยสี่ล้านบาทนะฮะสถาบันเน็ตซื้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
เน็ตซื้อฟิวเจอร์ทั้งต่างชาติกับสถาบันเพราะฉะนั้นเรามองโมเมนตัมที่ตลาดจะไปต่อเนี่ยน่าจะ Sideway ออกกรอบบนมากกว่านะครับหนึ่งพันหกร้อย
อืม
จุด
ครับ
นะไปลุ้นกันตรงนั้นนะทีนี้เนี่ยจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยต้องกลับไปยืนหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ให้ได้ก่อนนะครับซึ่ง week เนี้ยมีโอกาสที่จะผ่านนะเพราะเรามองว่าจริงๆโอกาสจะผ่านเนี่ยตั้งแต่
ครับ
week ที่แล้วแล้วนะแต่ว่ามันกดไม่ลงสักทีนะพอกดไม่ลงเนี่ยถ้า week นี้ผ่านเนี่ยไปดูหนึ่งห้าแปดห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกรอบเนี่ยจะสวิงลักษณะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า จุดไปจนถึงเดือน เจ็ดนะครับ อาจจะเป็นกรอบนั้นเลยฮะ
อืม อืมอืม แล้วคำแนะนำการลงทุนช่วงนี้ต้องลงทุนยังไงบ้าง
จริงๆตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมาดูหุ้นขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไปดูก่อนหน้านี้ หุ้นเล็กเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยเริ่มมาแล้วนะครับหุ้นใหญ่เนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการที่จะดันตลาดผ่านหนึ่งห้าเจ็ดจุด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดได้นะครับต้องอาศัยแรงจากหุ้นใหญ่แล้วนะฮะ
ครับ
จะไม่ใช่หุ้นเล็กอีกต่อไปแล้วนะครับ ฉะนั้นหุ้นใหญ่ที่เรามองตอนนี้เป็นตัวของ InTouch นะครับเพราะว่า InTouch เนี่ย ราคาเนี่ยย่อลงมาแล้วก็เริ่ม rebound กลับมาพร้อมกับ volume แท่งใหญ่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับเมื่อวานเนี่ย เอ็น วี ดี อาร์ ซื้อเกือบห้าร้อยล้านบาทนะฮะเข้ามามากสุด ภายในเดือนนี้เลยนะครับ ตัว InTouch เพราะฉะนั้น InTouch เนี่ย โมเมนตัมระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างดี
อืม
ครับ
ก็เลยแนะนำเป็นตัวหลักของของของช่วงนี้
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องเน้นต้องเน้นเป็น trading buy เพราะว่าเรามองว่ากรอบการ Sideway ครับยังสวิงอยู่สวิงได้ต่อเนี่ย
ครับ
น่าจะไปถึงเดือนเจ็ดเลยนะเพราะนั้นเนี่ยต้องเข้าเร็วออกเร็วนะครับ ซื้อต่ำขายสูงต้องเล่นในโทนอย่างนั้นเอาครับ
อืมครับ เรามองว่าการการเข้าซื้อรอบหนึ่งเนี่ยหวังกำไรได้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
อย่างน้อยผมว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไปได้นะครับ
อ่าฮะแต่จะกินคำใหญ่ๆช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะนั้น
แต่จะถือ อ่าถือ ถือแล้วหวัง สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมือนในอดีตเหมือนปีสองพันสิบหกเนี่ยไม่ใช่จังหวะอย่างนั้นนะฮะ
อืมครับ
ถ้าจังหวะอย่างนั้นเนี่ยต้องรอกลางกลางเดือนเจ็ดนะครับ เพราะถ้าเรามอง
ครับ
เดือนแปดเนี่ยจะหลุดกรอบ Sideway เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยจะมีโอกาสกินคำใหญ่ได้ครับ
ครับ อืม แล้วมีตัวอื่นที่เรามองอยู่เพิ่มเติมไหมครับ
ตัวอื่นที่เรามองเนี่ยเรายังมองกลุ่มแบงก์เหมือนเดิมนะครับคือตัวของสวัสด์นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวของ K-Bank นะครับสังเกตว่าสวัสด์เนี่ยก็เริ่ม
อืม
rebound ขึ้นมาแล้วนะเพราะผมเนี่ย
ครับ
bullish กลุ่มแบงก์เนี่ยมาสักระยะแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ตัวของกสิกรเองเนี่ยก็เริ่มทรงแล้วนะฮะจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าตีมหุ้นใหญ่มาเนี่ยยังไง
ครับ
K-Bank เนี่ยที่เป็นตัวหลักในกลุ่มแบงก์เนี่ยก็ต้องมาแน่นอนครับ
อืมอืม อืม ได้ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราอัปเดตกันใหม่ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปตามกันต่อกับ News Highlight ครับ